แต่งเสร็จแล้วกับ Xpander Cross ของเรานะคะ HEV แต่งเต็มขนาดนี้มาดูว่าน้ำแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นชุดแต่งเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านนี้เน้นเป็นแต่งเต็มมากเลยเนาะชุดแต่งด้านหน้า สีเดียวกับตัวรถนะคะ ชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งมาใหม่ หล่อมากทีเดียวเลย แล้วก็ถัดขึ้นมานะคะก็จะเป็นโลโก้ Xpander Cross เหมือนเดิมนะคะ เลือกสีได้เหมือนเดิมจะเอาสีโครเมียมหรือว่าสีดำนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ HEV เหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะว่าด้านข้างจะหล่อแค่ไหนเนาะด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบ ซุ้มล้อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีกาบข้าง แล้วก็แถมเป็นคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับเลือกได้ว่าจะเอาสีไหนสีดำด้านหรือว่าโครเมียมนะคะ มีให้เลือกเนาะ แล้วก็ถัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ที่ครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยเนาะตัวนี้สีดำด้านตัดกับสีตัวรถมากเลยนะคะ ไฮไลท์ข้างหลังของเราก็คือชุดแต่งด้านหลังนะคะ มันออกแบบให้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้น แล้วก็รองรับกับตัวด้านหลังได้ดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งทรงกลมนะคะ ข้อคู่เนาะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 2 จุด ตัดสีเดียวกับตัวรถมากเลยดำขาวแดงตัดมากเลยนะคะ ดูหล่อมากแล้วด้านหลังของเรา ก็จะเป็นถาดท้ายให้ด้วยเนาะ ภายในน้ำแถมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วย กล้องบันทึกหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะก็แล้วก็มีบันทึกหน้าให้ด้วยเนาะ ตอนนี้น้ำก็อยู่ใน ห้องผู้โดยสารนะคะ ข้างหน้าเนาะแล้วก็จะมีกล้องบันทึกข้างหน้าให้ด้วย แล้วก็จะมองเห็นภาพด้านหลังด้วยนะคะ บันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอที่สำคัญตัวนี้หน้าจอจะต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ แล้วก็ต่อบลูทูธนะคะ สามารถคุยโทรศัพท์ผ่านโดยที่ไม่ต้อง ถอดสายชาร์จออกเลยเนาะข้างในก็จะดูหรูหรามาก อย่างเช่น ม่านวัดของเรานะคะ ม่านวัดของเราชัดเจนแบบหรูไฮโซนะคะ ตัวนี้แล้วก็เกียร์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ ของเราคือหรูมากนะคะ เอาละค่ะมาฟังโปรโมชั่นกันนะคะ โปรโมชั่นของ Xpander Cross HEV ของเราดาวน์เริ่มต้นอยู่เพียง 19,000 บาท หรือลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย 0%ผ่อนไม่เกิน 60 งวด สนใจโทรหาน้ำที่เบอร์ 0619696242 หรือจะมาพบกับน้ำที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ